เราได้จุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ เราก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างเบาๆ สบายๆ ให้ใจหยุดในหยุด หยุดในหยุดนิ่ง ในนิ่งลงไป ตรงตรงกลางของกลางอย่างสบายๆ นึกน้อมเปลวประทีป เทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ไว้ที่กลางกายของเรานะจ๊ะ ให้เห็นเปลวประทีปให้ ชัดใส สว่าง อยู่กลางกายเลย ให้ใจหยุดในหยุด นิ่ง ในนิ่ง นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบา สบายสบาย ใครก็ถึงดวงธรรมได้แล้วก็ น้อมเอาไว้ในกลางดวงธรรม ใครเข้าถึงกายภายในได้ เข้าถึงกายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์ กายรูปพรหมกายอรูปพรหม ได้ก็ น้อมไว้ในกลางกายเหล่านั้น ใครเข้าถึงพระธรรมกายได้ ก็น้อมไว้ในกลางองค์พระธรรมกาย ทำใจให้หยุดในหยุดหยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย ด้วยใจที่ใส เบิกบานแช่มชื่นนะจ๊ะ ให้หยุดในหยุดหยุดในหยุด นิ่ง ในนิ่ง เบาเบา สบายสบาย ให้เห็นให้ชัดทีเดียวนึกให้ชัดๆอย่างเบาๆนะจ๊ะ โดยไม่ได้ใช้ลูกในตากดไปดู สำหรับผู้ที่มาใหม่ ก็ต้องค่อยๆนึกไปเบาๆสบายๆส่วนคนที่เขาหยุดใจได้แล้วก็ง่าย รู้จักการวางใจที่ พอเหมาะพอดี ถูกส่วน มันจะเบาๆ สบาย ใจไปตั้งมั่นอยู่กลางกายเลย กลางทุกสิ่ง กลาง ดวงธรรม กลางกายภายใน กลางองค์พระใสๆ ประทีปก็จะสว่างไสว อยู่ในแต่ละกายนั้น ที่เราเข้าถึงนะจ๊ะ แล้วก็นิ่งอย่างเดียว นิ่งๆนุ่มๆเบาๆ สบายๆ แล้วก็นึกน้อมอาราธนา มหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย เป็นหลักเป็นประธาน ของมหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน อาราธนาให้ท่านน้อมนำ เทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัย ไปบูชา พระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหลาย ทุกๆพระองค์ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ในอายตนะนิพพาน เหมือนเมื่อเช้าที่เราได้บูชาข้าวพระอย่างนั้นแหละ พอเรานึกถึงท่าน ท่านก็จะ รวบพวกเราไว้ในกลาง พระธรรมกายของท่าน แล้วท่านก็ ทับทวีกายของท่านไป องค์พระในองค์พระเยอะแยะไปหมดเลย มหาปูชนียาจารย์ทุกท่านอยู่ในกลาง ของท่านก็ ทับทวี องค์พระซ้อนๆกันไป จากประทีปดวงหนึ่งที่ เราร่วม จุดถวายเป็นพุทธบูชานี้ ก็ขยายเป็นหลายๆดวงประทีป ลุกโชติช่วง นับดวงไม่ถ้วนเลยเปลวประทีปนั้น ในกลางองค์พระทั้งหลาย ที่ผุดซ้อนขึ้น อย่างจะนับจะประมาณไม่ได้ อย่าง ละมุนแต่รุนแรงเร็วแรง มากมายทีเดียว ซ้อนกันไป น้อมไปถวาย เป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ในอายตนะนิพพานที่มีพระธรรมกายอยู่ อย่างน้อยหน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวา ใส บริสุทธิ์ทีเดียว มากมาย ปลึบไปหมดเลย บุญก็เกิดขึ้น กับพวกเราทุกคน เหมือนเมื่อเช้านี้แหละที่เราบูชาข้าวพระ เต็มไปหมดเลย และบุญนี้ก็จะหล่อเลี้ยงเรา แก้ไขวิบากกรรมวิบากมาร แล้วก็มีทีมงานทัพทวี ไปตามวิมานต่างๆ ทั้งในอรูปภพ อรูปภพ อรูปภพ รูปภพในรูปภพ แล้วก็สวรรค์ หกชั้น ไปตามวิมานต่างๆ สว่างไสวโดยเฉพาะวิมานของเรา สว่างไสว สวยงาม แตกต่างจากที่ เราจุดในเมืองมนุษย์ ละเอียดปราณีตไปตามความละเอียดของภพภูมิ ก็เป็นที่ชื่นชมอนุโมทนาสาธุการ ของเราผู้ที่มีกายละเอียด มีทิพจักขุ มีตาทิพย์มีหูทิพย์ ที่กำลังเสวยผลบุญใน เทวโลก ในภพอันเป็นทิพย์ เรื่อยมาเลยนะถึงอากาศเทวา ลุกเทวา แล้วก็ภุมมเทวา ต่างก็โจษจันกันว่าพวกเราฉลาด ในการหาบุญเป็นอัศจรรย์ ที่บังเกิดขึ้นได้ยาก ทั้งการบูชาข้าวพระ แล้วก็จุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ที่น้อมไปถวายเป็นพุทธบูชาอย่างนี้นะ บังเกิดขึ้นได้ยากอย่างยิ่ง ก็ชื่นชมอนุโมทนาสาธุการในหมู่คณะของเรา กับหมู่คณะของเรา ที่มีบุญญาลาภ เกิดในยุคที่ พระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกาย ยังเจริญรุ่งเรืองอยู่ และสามารถน้อมนำสิ่งเหล่านี้ ไปถวายเป็นพุทธบูชา ประดุจพระผู้มีพระภาคเจ้าแต่ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ กระแสทานแห่งบุญก็บังเกิดขึ้น ติดอยู่ในกลาง กายของเรา เป็นดวงบุญใสๆ เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา กับสิ่งที่เราได้ตั้งมโนปณิธานความปรารถนาไว้ด้วยดี ที่เป็นไปเพื่อการสร้างบารมีนะ ให้เป็นผังสำเร็จ หนาแน่นเพิ่มขึ้นไป เรื่อยๆ ตามกำลังแห่งบุญ ของแต่ละท่าน และบุญศักดิ์สิทธิ์นี้ก็จะไปแก้ไขบาปศักดิ์สิทธิ์ ที่ บังคับบัญชาเราด้วย วิบากกรรมต่างๆเหล่านั้น หรือแก้ไขมารห้าฝูงหนักเป็นเบาเบาเป็นหาย ร้ายก็กลายเป็นดี เป็นต้น แก้ไปเลยแล้วก็ซ้อนผัง ที่เหมาะสมต่อการสร้างบารมีของเรา ต่อไปในภพชาติเบื้องหน้า ติดกันแน่นไปหมดเลย ในกลางของกลาง และบุญนี้ก็จะเกิดขึ้น อย่างต่อเนื่องเป็นเวลาเจ็ดวันในเมืองมนุษย์ ตลอดเวลาทั้งกลางวันกลางคืน ถ้าใจเราตรึกระลึกนึกถึงบุญบูชาข้าวพระ จุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยอย่างนี้เนี่ย กระแสทานแห่งบุญก็จะบังเกิดขึ้น ทุกวันเลย มากมายทีเดียว ซึ่งเจ็ดวันนี้ก็จะต้องรักษา กายวาจาใจของเรานี่ให้ใสๆ ให้สะอาดบริสุทธิ์ ทบทวนบุญระลึกนึกถึงบุญแล้วก็ตั้ง ความปรารถนาไปเลยอธิษฐานจิตเป็น อธิษฐานบารมี เหมือนบรมโพธิสัตว์ในกาลก่อน ทุกๆพระองค์ที่สร้างบารมีแล้วก็ตั้งความปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้า พระ อัครสาวกพระมหาสาวก พระสาวกทั้งหลาย พระอริยเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อสั่งสมบุญบารมีแล้วก็ตั้งความปรารถนาทั้งสิ้น นี่ก็เป็นเรื่องปกติ ของ ท่านผู้รู้ทั้งหลาย ได้ กระทำกันเป็นเนติแบบแผนกันมายาวนาน ตลอดระยะเวลาของ สังสารวัฏนี้เนี่ย ก็อย่างต่อเนื่องกันไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องตามระลึกนึกถึงบุญ เจ็ดวันนี้อย่างต่อเนื่องไป บุญก็จะ เกิดขึ้น อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ยิ่งถ้าเราได้นั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนาด้วย บุญนี้ก็ยังเพิ่มพูนทับทวีไป เรื่อยๆมากมายนักทีเดียวเกินควรเกินคาด นี่ก็เป็นเรื่องที่ อัศจรรย์ทีเดียวเป็นอจินไตย เพราะฉะนั้นเราก็นึกถึงบุญนี้ และก็พร้อมใจกันประกาศกราบอาราธนา มหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน พระเดชคุณหลวงปู่ คุณยายอาจารย์ มหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน ได้ประกาศ ข่าวบุญข่าวดี ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดี สำหรับทุกคนในโลกใบนี้ ตลอดจนกระทั่งถึงในภพชาติต่อกันไป ว่า วันนี้เป็นวันดีมีสิริมงคล ผู้มีบุญทั้งหลาย ที่ได้เห็นความสำคัญกับการศึกษา พระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็วิชาธรรมกายที่พระเดชคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโล ได้ค้นพบวิชาธรรมกายนี้ โดยการให้โอกาสตัวเองได้มาศึกษา เราเรียนคำสอน ของท่านผู้บริสุทธิ์ดังกล่าวผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว จนกระทั่งได้ จบปริญญาตรี ของมหาวิทยาลัย ดี โอ ยู มหาวิทยาลัย ธรรมกายแคลิฟอร์เนีย วันนี้เป็นวันดีที่ ความอุตสาหะวิริยะที่ประกอบไปด้วยดวงปัญญาได้บรรลุเป้าหมาย จะได้ มารับปริญญาบัตร เป็นเครื่องระลึกนึกถึงความเพียรพยายามและดวงปัญญา ในการเวลาที่ผ่านมานั้นน่ะ ได้ความสำคัญต่อสิ่งนี้ต่อคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เพื่อตัวเองจะได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ปิดอบายไปสวรรค์ เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของเพื่อนมนุษย์ ทำให้เกิดแรงบันดาลบันดาลใจต่อเพื่อนมนุษย์ ที่จะศึกษาเล่าเรียน คำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและวิชาธรรมกายของพระเดชคุณหลวงปู่ เพื่อตัวเองก็จะได้เข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตน เพราะนั้นในเทวดาพรหมโลกผมได้ อนุโมทนาสาธุการและก็ออกมารับรู้รับเห็นเป็นพยาน ในวันที่ดีในวันนี้เนี่ย ให้เลื่องลือระบือไกลไปสู่เทวโลก ในเทวสภา โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันพระ ที่จะได้นำเรื่องราวพฤติกรรมของมนุษย์ ได้ส่งต่อกันไปตั้งแต่เจ้าหน้าที่เขตไปถึงเทวโลก เพื่อจะได้ให้เทวดาทั้งหลายรับรู้รับทราบ ถ้าเป็นความดีก็จะได้อนุโมทนาสาธุการ เป็นสิ่งที่น่าปลื้มปิติยินดี ดังนั้นก็ขอบารมีธรรมพระเดชคุณหลวงปู่มหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน ได้ประกอบวิชาธรรมกาย ประกาศกันไปให้ลือลั่นว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นแรก ของโลกของผู้ที่ มีบารมี ประกอบความเพียรอย่างแกล้กล้า ด้วยดวงปัญญาอันประเสริฐอันเลิศ วันแห่งความสมปรารถนา ของบัณฑิตใหม่ทุกท่าน ตลอดจนมวลมนุษยชาติ และสรรพสัตว์ทั้งปวง ให้เลื่องลือกันกิตติศัพท์อันดีงามนี้ เลื่องลือกันไปไกล สู่เทวสมาคมทีเดียว แล้วก็รวมใจกัน หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆ ให้ใจนิ่งๆใสๆ